เนาะ จะเป็นห่อนคักห่อนแน่ห่อนบ่ปานนี้ปลาไถ กูมีแอร์กูสิติดแอร์ซะดอกไว้
มันหยังบัด
กูห่อนคักห่อนแน่ซะ
มาขายหยังอีกบัด
สิได้ขายอีหยังเห็นหน้ากูก็สิว่าขายรถบ่
จักแล้ว
แนวมาสู้กิน
ว้า ใส่หลักคือสิไม่น่ากินแท้
ห่วยกูมันบ่แม่นคนขี้ที่คนขี้แพงอยู่แล้วล่ะ
ใส่มันก็หนามันไม่หยังมาให้กิน
อม
เอาเอา
อิหยัง
ข่อยว่าเอา
หายากแท้ได้อเดี๋ยวนี้บัดบ่มีดิมึงว่าพูดมันบ่แม่นหลอนไงได้ง่ายๆดินี่ เขาขายโลละสิบบาทพุ่นน่ะ
เอามาหยังภาษาได้บักขาม
เอากูควรแล้วแหม
คุณ บ่บ่บ่
เอากินเอาไปให้ยายโสอมน้ำนี่
บ่บ่บ่ สาได้บักขาม
นี่อันนี้มันจังแม่นเนาขายในอีขามกูว่าขายกล้วยมึงกินซื่อๆเอาคันมีคันบ่มีกูสิมาบ่เนาะ
ข่อยว่าแล้วตรงนี้แนวขาย ไม่ถึง ว่าอยากกวดเป้า
ใช่แต่ขวดนึงดิ นี่อันนี้กูให้ฟรีนี่นี่นี่เอาไปกินรถนี่กินได้หลายมือนี่ นี่ตั้นอันนี้กูขายนี่
เอา ไม่ได้มาขายสนามโอ้ย
น้ำจังไดแม่นมันบ่แม่นน้ำแม่นนี่แม่
มันยังสัน
กะฮอตดสะพอนดิ
ไม่ค่อยว่า
เอาบ่เอาจังได
บ่บ่บ่
สว่าเจ้ามาได้กูไปเอามาตะเล่าพุ่นเด้อ
อย่าอย่าอย่าสิมาเปิดนะไอ้ค่อย
กูดมเบิ่งแล้วเอาบ่มึงมึงมักชนิดใดอันนี้ชนิดกินอันนี้ชนิดน้ำ
ค่อยว่าเอา
มึงสิดมกินหรือสิกินน้ำ
ค่อยว่าเอาว่าเอา
อันนี้ชนิดน้ำเล่านี่ สุดยอดเลยกินเข้าไปกวนนั่งในห้องน้ำ
เป็นยัง
มันเหม็น
ไป
มึงสิเอาใดเอาชนิดกินหรือชนิดน้ำ
ข่อยบ่เอา
ว่ากูอยากให้มึงดมเบิ่งนี่อ๋อย
บ่บ่
ให้ว่าซ้ำกันเลยกับนั่งในห้องน้ำ
เฮ้ ดมกับบ่ดมจะมาหาเปิดเด้อ
เอากูเอาตาคาขนส่งเอาห้าสิบบาท
บ่บ่ บ่เอา
มันบ่เป็นได้ง่ายๆเด้อตดสาวพรคักๆนี่นี่อ๋อย เราบ่ได้ตดซุมือเด้อไล่สดยามใดเราจังตดนี่แล้วตดอัดกระป๋องไว้กูไปซื้อมานี่
บ่บ่บ่
ต้นทุนยี่สิบบาทกว่านึงมึงห้าสิบบาทเอาตาคาส่งเอา
โอ้ยบ่ข่อยบ่เอา
เฮ็ดเป็นตาหนายแต่บ่เอาเตี๋ยวนี่
บ่เอาไปหยังดอก
กูอยากให้มึงดมนี่เอาเอาเปิดซะอ๋อยกูใช้ดมฟรีเอาเปิดเบิ่งกันซะ
บ่ บ่ เจ้าหาอย่าเป็นตาหน่ายเลยเด้อ
บ่เอากูก็สิไปขายผู้ไหมผู้เขาข้างไข่ตดพุ่น บ่ได้บาจีนั่นนี่ล่ะ
เอาเอา ไม่จ้ามากินของเพิ่น
เอาของเพิ่นหยังก็หลายหน่วยเขากินมันแพงแล้วเถอะในขามกูก็ไม่กินอยู่
ข่อยว่าเอาดินะอีขาม
กินนะก็บ่ได้เนาะมึงทำเป็นแพงแล้วถอย
วิ
งั้นกูก็บ่อีงั้นกูก็บ่อึด
เจ้ากล้วยหยัง
งั้นมึงกล้วยหยังนี่
กล้วยหอม
เฮ้ยกะลากล้วยหอม
นี่เจ้ากล้วยหยัง
งั้นกูยังกล้วยตัวหลานพุ่น
มันเป็นจังไดกล้วยเจ้าดาน
มึงบ่เคยเห็นถึงกล้วยตัวหลาน มันสิเป็น ขุนหลุนทั้งปลายเห็นบ่ล่ะ เงามันก็สิเป็นสงะ มันสิเป็นมันแซ่บกล้วยตัวหลานมึงมึงเคยกินไป
เออ
กันบ่เคยกินอย่าเฝ้า ตาย มันแซ่บอีหลีมันบ่เป็นหน่วยน้อยแหลมปิริตจังสี่ดิมันจังสี่ กินเข้าไปอิ่มกินคำเดียวอิ่มเลย
เอา
นั่นล่ะเขาเอิ้นกล้วยตุลานมันสิเป็นหน่วยตัวรวยดอก แกะออกมาสิเป็นตัวรวยตาลายดอกนี่มันสิเลียน หัวสะแตกติบ่เคยเห็นติกล้วยตุลาน เฮ้ย เฮ็ดเป็นตานายแต่มันก็สิหน่วยใหญ่กว่าหน่วยจังซี่นี่อันซุมนี่ร้อยแหลมติลิตกล้วยอีหยังบุญจังซี่
กล้วยหอมเอาจอกทำไมจะไปกินของข่อย
อืมกูสิเอามาแทนดอกไว้ กล้วยตุลานแห้งแห้งเพียงซี่เขี้ยหาเขี้ยพุ่น
เอามาแทนเด้ออย่ามาหา